สวัสดีครับผม NNC Channel หนังที่ผมจะเอามาสปอยในคลิปนี้มีชื่อเรื่องว่ารักฉันซึ้งปนฮาเป็นหนังปี สองพันสิบเก้า เรื่องราวของนาตาลี เธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วก็ตื่นขึ้นมาในโลกคู่ขนาน แล้วเธอก็เป็นคนที่สวยที่สุดในโลกใบนั้นอีกด้วย แล้วเรื่องราวเขาจะจบลงยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ นาตาลีเป็นสาวสถาปนิก เธอพักอาศัยอยู่ในห้องเช่าเก่าๆ พร้อมกับหมามอมแมมอีกหนึ่งตัว วันนี้เธอต้องไปเสนองานเกี่ยวกับการบูรณะที่จอดรถให้สว่างขึ้นและสวยงาม พอมาถึงที่ทำงานเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ต่างใช้เธออย่างกับเธอเป็นแม่บ้านของบริษัท แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะช่วย หลังจากเสร็จตรงนั้นแล้วเธอก็เดินมาหาวินนี่ ฉันตื่นเต้นจังเลยที่จะได้เสนองานให้กับนักลงทุนคนใหม่ ทันใดนั้นเองลูกค้าคนใหม่เขาก็เดินเข้ามา ผู้หญิงในห้องก็ต่างชื่นชมในความหล่อ โดยเฉพาะนาตาลี เธอใฝ่ฝันว่าอยากได้ผู้ชายที่มีภูมิฐานแบบนี้มาครอบครองหัวใจเธอ พอลูกค้าและคนอื่นๆเข้าห้องประชุมกันเกือบหมดแล้ว เธอก็ยืนนิ่งอยู่ข้างนอกแล้วก็พูดกับจอร์จว่าฉันไม่กล้าเข้าไปเลย เขาคงไม่สนใจงานของฉันแน่ งั้นเดี๋ยวฉันค่อยส่งเมลหาเขาก็แล้วกัน จอร์จก็พูดไปว่า เออใช่ใช่ส่งเมลไงงั้นก็มานั่งตรงนี้มานั่งเก้าอี้ก่อน จากนั้นจอร์จก็ได้เข็นเธอไปที่หน้าห้องประชุม แล้วก็บอกเธอว่าเธอทำได้แน่นอน พอเข้ามาแล้วไอ้ลูกค้าคนใหม่เนี่ยมันก็นึกว่าเอากาแฟมาเสิร์ฟ มันก็รีบจับไปกินอย่างไว แล้วมันก็บอกว่าไม่อร่อยเลย รสชาติจืดชืดมาก ไปซื้อให้ฉันใหม่ เออ คือฉันไม่ใช่คนชงกาแฟนะ ฉันเนี่ยเป็นพนักงาน แต่เจ้านายก็ขึงตาใส่นะครับ ก็ประมาณว่า เอ้ย ทำใจสิ เขาเป็นลูกค้านะ ตามใจเขา สรุปแล้วนาตาลีก็ไม่ได้เสนองานของตัวเอง แถมยังได้เป็นแม่บ้านชั่วคราวอีกต่างหาก จากนั้นเธอก็กลับมานั่งที่โต๊ะทำงาน แล้วก็มองเพื่อนรอบๆห้อง แต่มันก็ไปสะดุดตาที่จอร์จเพราะว่าจอร์จเนี่ยกำลังมองมาที่เธอ พอทั้งสองคนมองหน้ากันได้แป๊บเดียวต่างคนก็ต่างหันหนี แล้วจอร์จเขาก็ลุกหนีไป ส่วนวินนี่เพื่อนของเขาก็เข้ามาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทั้งสองคนเนี่ยสบตากันเลยนะ ฉันขอถามอะไรอย่างหน่อยสิ จอร์จมันชอบเธอหรือเปล่า ฉันเห็นมันมองเธอบ่อยๆ ไม่หรอกหุ่นฉันอ้วนขนาดนี้มันคงไม่ชอบฉันหรอกแกก็พูดไปเรื่อย นู่นมันมองนู่นสาวที่ติดอยู่ป้ายโฆษณานู่น นั่นแหละขวัญใจมันเลย วิทนี่เธอก็บอกอีกว่าเธอน่ะต้องลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาบ้างขณะที่เธอลงจากรถไฟฟ้าก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาทักทาย เธอก็กำลังจะตอบเลยว่าชื่ออะไร แต่ผู้ชายคนนี้ก็กระชากกระเป๋าเธอไปก่อน แล้วทั้งสองคนก็สู้กันอย่างเมามัน แล้วโจรเนี่ยก็สู้แรงของนาตาลีไม่ไหวนะ มันก็เลยพูดว่าฉันขอเธอกระเป๋าน่ะ ฉันต้องเอาเงินไปเลี้ยงลูกตั้งเจ็ดคน เฮ้ยเชื่อก็โง่แล้ว จากนั้นเธอก็แย่งกระเป๋าคืน แล้วก็เดินไปเรื่อยๆไปชนเสาเหล็กจนตัวเองเนี่ยสลบไปพอตื่นขึ้นมาเธอก็เดินออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็เห็นภาพต่างๆที่มันดูเปลี่ยนไป เมืองที่เธอเคยอยู่มันดูมีสีสันมากมายขึ้น พอกำลังจะข้ามถนนก็มีรถหรูคันหนึ่งขี่มาจอดตรงหน้าเธอ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถ ไอคนนี้มันก็เป็นลูกค้าคนใหม่ที่เข้ามาคุยกับนาตาลีเมื่อก่อนหน้านี้ เขาคนนี้มีชื่อว่าเบค เอ้าคุณ คุณมาทำอะไรแถวนี้ คุณเลิกประชุมแล้วหรือไง ใช่ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเธอเดินข้ามถนนไม่ดูรถเลย แล้วเธอเป็นอะไรมากหรือเปล่าให้ฉันไปส่งบ้านไหม พอมาส่งถึงหน้าอพาร์ตเมนต์แล้ว เขาเนี่ยก็ถามว่า เอ้าคุณ คุณมาทำดีกับฉันทำไม จะเป็นไรก็คุณสวยขนาดนี้แค่ช่วยนิดเดียวเองมามานี่เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ให้นี่นะถ้าเกิดมีอะไรก็โทรติดต่อผมได้เลยถ้าเกิดคุณมีใจตรงกับผมคุณโยนขึ้นไปบนฟ้าตกลงมาก็จะเป็นเบอร์ผมเลยจากนั้นเบคเขาก็ได้ขอตัวกลับส่วนนาตาลีเขาก็ได้เดินขึ้นมาห้องพอเดินเข้ามาแล้วเธอก็ต้องตกใจภาพที่เห็นอยู่ในห้องจากห้องเก่าๆกลายเป็นสวรรค์ของผู้หญิงไปเลยเธอเลยไม่อยากจะเชื่อสายตาว่านี่น่ะมันเป็นห้องของเธอเองเธอเลยเรียกหมามอมแมมของเธอมาแล้วก็บอกให้มันทำท่าตายมันก็ทำท่าตายจริงๆซึ่งปกติแล้วมันจะเฉยพอเปิดประตูไปอีกห้องหนึ่งเขาก็ไปเจอเกย์ชื่อว่าดอนนี่ไอ้ดอนนี่เนี่ยมันพักอยู่ห้องตรงข้ามกับนาตาลีซึ่งปกติแล้วเขาไม่ถูกกันเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเธอน่ะมาอยู่ในห้องของฉันได้ยังไงดอนนี่เขาก็เลยบอกว่านี่เธอมาแต่งตัวเร็วเธอต้องไปทำงานนะเดี๋ยวเธอจะเข้างานไม่ทันพอมาถึงที่ทำงานทุกอย่างเนี่ยก็เปลี่ยนไปหมดคนที่คอยใช้เธอเนี่ยก็กลับมาเป็นให้เธอเนี่ยใช้แทนแล้วส่วนวิทนี่เพื่อนสนิทของเธอก็กลับเป็นศัตรูของเธอซะงั้นพอเดินไปเรื่อยๆเขาก็ไปเจอจอร์จนาตาลีก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้จอร์จฟังว่าฉันโดนโจรขโมยกระเป๋าพอตื่นขึ้นมาฉันก็มาเจอแบบนี้แหละไม่รู้มันเป็นอะไรจักรวาลคู่ขนานหรือเปล่าแต่ฉันไม่ได้เป็นบ้านะจอร์จนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะเล่าให้ฟังหน่อยเร็วจอร์จก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆฉันก็ไม่ได้ว่าเธอบ้าหรอกนะมามามานี่มาข้างนอกดีกว่าไปสูดอากาศก็เดินไปคุยไปจอร์จก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสักพักจอร์จเขาก็ได้เห็นสาวคนหนึ่งกำลังสำลักกับข้าวอยู่เขาก็เลยเข้าไปช่วยพอช่วยเสร็จแล้วเธอก็ขอบคุณเป็นอย่างมากแล้วก็ถามชื่อว่าชื่ออะไรแล้วก็แนะนำตัวว่าฉันชื่อว่าเอลิซาเบธจอร์จเขาก็เลยถามไปว่าแล้วคุณล่ะคุณใช่คนที่อยู่ในป้ายโฆษณาใบใหญ่ๆนั้นไหมเขาก็เลยตอบว่าใช่อิซาเบลก็เลยบอกให้จอร์จว่าถ้าเกิดนายอยากให้ฉันช่วยอะไรก็บอกได้นะให้ฉันเลี้ยงกับข้าวไหมจอร์จได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบตกลงแล้วก็ทิ้งนาตาลีให้เดินกลับบ้านคนเดียวหลังจากถูกทิ้งให้เดินกลับบ้านคนเดียวเธอก็เดินไปด้วยสังเกตคนรอบข้างไปด้วยทุกอย่างเนี่ยมันก็ดูเปลี่ยนไปหมดพอเดินลงมาที่ที่เดิมที่ที่เธอโดนกระชากกระเป๋าเธอก็ไปสะกิดคนแถวนั้นให้ขโมยกระเป๋าแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสลบลงไปทีแต่คนแถวนั้นก็บอกว่าแม่ไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้าไปไกลๆพวกนี้มันเป็นบ้าอะไรเนี่ยฉันขอให้ช่วยแค่นี้ก็ช่วยไม่ได้เลยแล้วโลกอันนี้มันเป็นโลกอะไรกันแน่จากนั้นเธอก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อเธอก็เลยตัดสินใจที่จะจบชีวิตกับรถไฟแต่ก็เผอิญมีตำรวจรูปงามมาช่วยเธอไว้อ๋อนี่ช่วยฉันเหรอคะเปล่ากูจะจับมึงนี่แหละมึงจะมาฆ่าตัวตายอะไรอยู่นี่ไปมีญาติพี่น้องไหมถ้าเกิดมีเนี่ยก็โทรแต่เธอก็จำเบอร์ใครไม่ได้เลยสักคนแต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่เคยให้เบอร์เธอไว้จากนั้นเธอก็จับมันขึ้นมาแล้วก็เชื่อในความรักแล้วก็โยนมันขึ้นฟ้าพอตกลงมาเธอก็ต้องร้องโอ้โหพระเจ้าจากนั้นเบคเขาก็ได้มารับแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าผมให้เบอร์คุณไปแบบนี้คุณก็ยังโทรมาถูกเลยแสดงว่าเราเป็นคู่รักกันแน่นอนผมชักจะปิ๊งคุณเข้าแล้วคืนนี้คุณว่างไหมไปดินเนอร์กับผมไหมนาตาลีเขาก็เลยตอบตกลงอย่างไว พอกลับมาที่บ้านเขาก็ให้ดอนนี่เป็นคนเลือกชุดเลือกเสื้อผ้าให้เธอไปงานนี้พอตกดึกเบคเขาก็ได้พานาตาลีมาดินเนอร์ที่ร้านอาหารหรูพอดินเนอร์เสร็จแล้วเขาก็กำลังจะเดินกลับบ้านแต่พอในฉากนี้เธอก็ดันไปสะดุดขี้หมาแล้วก็กำลังจะล้มเบคเขาก็ได้มากอดไว้หลังจากนั้นความสัมพันธ์ก็ลึกซึ้งทั้งสองคนก็ได้ไปจบกันที่ห้องนาตาลีเธอก็เป็นฝ่ายรุกอย่างเดียวเพราะว่าเธอเนี่ยก็ขาดมานานเหมือนกันแต่โชคชะตาก็กำหนดไว้ว่าเขาเนี่ยก็คงไม่ได้เสียกับเบคแน่นอนทุกๆครั้งที่นาตาลีจะเล่นผีผ้าห่มกับเบคเนี่ยภาพมันก็ได้ตัดมาก่อนหน้าที่พวกเขาจะได้เล่นผีผ้าห่มซะอีกตัดภาพมากใช่ไหมได้ได้งั้นไม่เอาแล้วผู้ชายฉันขอกระเป๋าเพชรกับเครื่องสำอางพวกนี้ก็แล้วกันหลังจากนั้นเธอก็ให้เบคเนี่ยพูดแล้วก็รอให้ภาพมันตัดแต่ภาพมันก็ดันไม่ตัดซะงั้นต่อมาจอร์จก็ได้มาหานาตาลีแล้วนาตาลีเนี่ยก็กำลังนั่งเขียนงานอยู่เขาก็มาชมว่าเธอน่ะก็ตั้งใจดีนะฉันซื้อของซื้ออะไรมาฝากด้วยพอคุยไปได้สักพักเบคเนี่ยเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็หอมแก้มนาตาลีจอร์จก็เลยพูดไปว่านี่พวกเธอทั้งสองคนคบกันหรอใช่ฉันกำลังคบกันแล้วเป็นแฟนกันด้วยแล้วจอร์จเขาก็บอกกับนาตาลีว่าฉันไม่อยากจะเป็นงองูถูกทุกข้อหรอกนะฉันขอตัวกลับดีกว่าเช้าวันต่อมาเบคก็ได้ชวนนาตาลีไปกินกาแฟที่ร้านของเพื่อนของเขาเพื่อนของเบคก็คืออิซาเบลแล้วอิซาเบลเขาก็อยู่ร้านกับจอร์จทั้งสองคนก็ทักทายกันแล้วอิซาเบลเนี่ยก็บอกให้ทั้งสองคู่นี้บอกว่าฉันจะมีงานปาร์ตี้ที่บ้านพวกนายต้องไปให้ได้นะมันเป็นงานสำคัญมากพอถึงวันงานนาตาลีก็เข้ามาหาจอร์จแล้วก็บอกว่านายแล้วก็อิซาเบลน่ะก็คบกันด้วยดีเลยนะกำลังไปด้วยสวยเลยพวกนายน่ะเข้ากันดีส่วนจอร์จก็พูดไปว่าเธอก็เช่นกันจากนั้นอิซาเบลก็ได้เรียกทุกคนมาประชุมแล้วเขาก็พูดกับจอร์จว่าทั้งสองคนจะแต่งงานกันอีก สองสาม วันข้างหน้าพอตกค่ำเลิกงานพวกเขาก็มาเดินเล่นที่ชายหาดนาตาลีก็พูดกับจอร์จว่านายคิดดีแล้วหรอนายจะไปแต่งงานกับเขาน่ะนายเพิ่งรู้จักเขาได้ไม่กี่เดือนเองถ้าเกิดนายแต่งงานกับยายนั่นจริงๆนะฐานะนายจะเปลี่ยนไปเลยแล้วนายจะมาทำงานที่บริษัทไหมจอร์จก็บอกไปว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาก็แล้วกันพอเช้าวันต่อมาเบคเขาก็ได้เอางานของนาตาลีเนี่ยไปเสนอก็ทำเป็นเหมือนกับว่าเอางานของคนอื่นมาเป็นงานของตัวเองนาตาลีเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่านั่นมันงานของฉันนะคุณจะเอาไปได้ไงเบคเขาก็เลยบอกว่าทำไมจะเอาไปไม่ได้ล่ะก็คุณเป็นภรรยาของผมนี่เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็แต่งงานกันแล้วผมไม่อยากให้ภรรยามาทำงานแบบนี้หรอกนะไม่ไม่ไม่งานนั้นมันงานของฉันฉันนั่งออกแบบมาทั้งคืนพอนาตาลีไม่ให้งานไปเบคเขาก็ไม่พอใจเราคงต้องพอกันแค่นี้แล้วเบคเขาก็เดินออกจากห้องไปจากนั้นเธอก็ได้มาปรึกษาหัวใจกับดอนนี่เขาก็บอกว่าเบคน่ะก็หน้าตาดีนะมันเป็นผู้ชายสเปคฉันเลยแต่พอได้คบจริงๆแล้วนิสัยน่ะแย่มากฉันคิดว่าเบคน่ะคงไม่คู่ควรกับฉันแน่ฉันว่าฉันรักจอร์จนะ เวลาที่จอร์จบอกประกาศว่าจะแต่งงานกับยายนั่นน่ะฉันก็รู้สึกตกเหวเลยฉันทำอะไรไม่ถูกเลยจริงๆเวลาเขาขอแต่งงานกันฉันกำลังจะเสียคนที่รู้ใจฉันไปจริงๆแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยก็กำลังจะแต่งงานกันวันนี้ดอนนี่ก็เลยให้คำแนะนำกับนาตาลีว่าเมื่อตอนที่เขาเป็นเกย์ตอนที่ยังเด็กอยู่ฉันเป็นคนกลัวเรื่องความรักเพราะว่าฉันน่ะเป็นเกย์ถ้าเกิดฉันเดินไปบอกรักผู้ชายน่ะฉันก็กลัวว่าเขาน่ะจะไม่ชอบแต่รู้ไหมฉันทำยังไงในวันนั้นฉันน่ะออกไปวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งอีกแล้วตัดสินใจวิ่งไปที่บ้านของเขาแล้วก็ไปบอกรักเขาแบบตรงๆเพราะฉะนั้นแล้วนาตาลีถ้าเกิดเธอชอบจอร์จจริงๆเธอก็ต้องรีบวิ่งไปบอกเขาจากนั้นนาตาลีก็ได้รีบวิ่งไปที่งานแต่งของจอร์จพอเขาเดินเข้ามาในงานแต่งเขาก็ตะโกนลั่นว่าฉันจะมายับยั้งงานแต่งนี้แล้วเขาก็เล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับที่เขาเนี่ยสนิทกับจอร์จมากไม่ว่าจอร์จจะกินอาหารอะไรเขาก็รู้หมดจอร์จเขาจะชอบทำตัวยังไงใส่เสื้อผ้าอะไรมาทำงานเวลาไหนนาตาลีเนี่ยก็จำได้หมดทุกอย่างแล้วเขาก็ถามกับอิซาเบลว่าแล้วเธอล่ะเธอรู้อะไรเกี่ยวกับตัวจอร์จบ้างหรือไม่อิซาเบลก็เลยตอบไปมั่วๆแล้วเธอก็เลยบอกกับคนที่มาในงานว่านั่นไงเธอน่ะไม่รู้จักจอร์จเลยนาตาลีก็เลยถามกับจอร์จว่าแล้วนายจะเลือกใครฉันหรือว่าเขาจอร์จก็เลยพูดไปว่าฉันก็ต้องเลือกอิซาเบลอยู่แล้วนาตาลีง้อไม่สำเร็จเขาก็เลยเดินออกมาด้วยความโมโหแล้วก็มาเห็นรถของเจ้าของงานเขาก็เลยตัดสินใจนั่งรถแล้วก็ขับไปแต่ก็ยังไม่ถึงไหนเลยครับแล้วก็ไปชนกับเสาจนเธอเนี่ยสลบลงจากนั้นเธอก็มาตื่นที่โรงพยาบาลเดิมแล้วก็ถามกับหมอว่าหนูเป็นอะไรถึงสลบไปหมอก็เลยตอบไปว่าเธอน่ะโดนกระชากกระเป๋าแล้วก็โดนทำร้ายจนสลบพอได้ยินแบบนี้นาตาลีก็รู้สึกดีใจมากพอออกมาจากโรงพยาบาลเธอก็เห็นที่ที่เธออยู่เนี่ยมันกลับมารกเหมือนเดิมรวมถึงห้องด้วยรวมถึงหมาด้วยจากนั้นเธอก็แต่งตัวไปทำงานเพื่อนที่ทำงานที่เคยใช้เธอเนี่ยเธอก็โยนของใส่แล้วก็บอกว่าไปหัดทำเองซะบ้างแล้วเธอก็ตรงมาหาวิทนี่วิทนี่ก็กลับมาเป็นคนเดิมจากนั้นเธอก็เดินตรงเข้าไปที่ห้องประชุมแต่วันนี้เธอเดินมาพร้อมกับงานไอ้ลูกค้าคนใหม่เนี่ยมันก็บอกว่านี่เธอไปชงกาแฟฉันหน่อยสิแต่เธอก็บอกไปว่าฉันไม่ใช่พนักงานชงกาแฟฉันจะมาเสนองานในวันนี้แล้วเธอก็เสนองานของตัวเองไปมันทำให้คนในนี้ยอมรับในงานของเธอมากขึ้นพอเสนองานเสร็จเขาก็ออกมาหาจอร์จแล้วเขาก็เล่าว่าจอร์จเนี่ยจะได้ไปคบกับหญิงสาวที่ติดอยู่ในป้ายโฆษณาจอร์จก็ถามไปว่าป้ายโฆษณาไหนเอาก็นั่นไงที่แกน่ะชอบมองอยู่เรื่อยเลยตรงที่ฉันนั่งน่ะอ๋อใช่ใช่ใช่งั้นเธอมานั่งตรงที่ฉันนั่งนะพอนาตาลีนั่งแล้วจอร์จเขาก็เดินไปนั่งตรงที่นาตาลีแล้วเขาก็ถามกับนาตาลีว่าเธอเห็นอะไรบ้างหลังจากนั้นนาตาลีก็เข้าใจทุกอย่างจอร์จเนี่ยแอบชอบนาตาลีมาตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาก็ไม่กล้าบอกเหมือนกันเพราะว่าเขาก็กลัวนาตาลีไม่ชอบเขาแล้วหนังก็ได้จบลง ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ